ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ อยากจะขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์นะคะโสวิทยสกุลค่ะที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะนะคะกับโครงการดีๆแบบนี้ค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ
จดยาวเลยแล้วเราจะมองเห็นไหมเนี่ยตายแล้ว ก็สวัสดีนะครับขอโทษครับนมัสการพระคุณเจ้าครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ ก็สวัสดีพี่น้องชาวน่านเนาะ ผมเป็นคนสุโขทัย แต่ผมมาน่านนี่ห้าสิบกว่าครั้งแล้วนะ ไม่น่าเชื่อนะ ผมเป็นคนสุโขทัยที่ไม่ได้อยู่สุโขทัยฮะ กลับไปทำงานในพื้นที่น่านนี่ยังไม่เยอะเท่าแม่เจ็บแม่เจ็บน่าน แม่ใจอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่ามี บุญสัมพันธ์หรือกรรมสัมพันธ์อะไรกันที่นี่ นะฮะแต่ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหมพระอาจารย์ เขาบอกว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญเนาะ ว่าทำไมถึงมาต้องมาน่านตั้งเยอะแล้วอย่างกรณีน่านเนี่ยช่วยพี่คุณออกแบบที่ชุมชนต้นน้ำน่านตั้งแต่ปีห้าสี่นู่น นะแล้วก็ออกแบบแปลงแรกเป็นการออกแบบโคกหนองนา แปลงที่สองในชีวิต ปัจจุบันทำมา ห้าหมื่นแปดพัน กว่าแปลงละ ไม่ได้เงินสักบาทเลยงานฟรีหมดเลย แต่ได้บุญนะได้บุญดีนะครับ ก็จริงๆไม่กล้าเสนอแนะเนาะเพราะว่างานเนี่ยเออมันเป็นงานที่ ที่มันใช้กลไกการมีส่วนร่วมซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญมาก นะฮะเราให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนงานอยู่สี่เรื่องเนี่ยที่มันสำคัญมากที่ท่านให้ความสำคัญ เรื่องที่หนึ่งเรื่องการพัฒนาคน เห็นว่าท่านปลัดเนี่ยจะให้เรื่องพัฒนาคนเนี่ย เอ่อท่าน ทางสำนักงานจังหวัดจะรู้ฮะว่าเราท่านโยธาก็ไปอบรมกับผมมาแล้วใช่ไหมตอนอบรมทีมจังหวัด ทีมอำเภอเนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอเมื่อปีที่แล้วเราอบรมไปทั้งทุกอำเภอ และอำเภอหนึ่งก็ต้องมีคนอีก เก้าคนที่เข้าไป นะการพัฒนาคนสำคัญมากโดยเฉพาะคนคนที่อยู่ในพื้นที่ นายอำเภอมาแล้วก็ไป ผู้ว่ามาแล้วก็ไป นะฮะท่านโยธามาเดี๋ยวท่านก็ต้องเติบโตขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่จะทำยังไงให้คนในพื้นที่นี่แหละที่อยู่ต่อตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกสำคัญจริงๆอยู่ที่อปท ท่านปลัดพูดเสมอเลยว่าตั้งแต่ตอนท่านเป็นเป็นอธิบดีสธเนี่ยท่านก็บอกจะวางในเรื่องของทำยังไงให้อปทเนี่ยเข้มแข็ง นะฮะแล้วเราก็เพิ่งคุยกับทางท่าน นายกสมาคมอบจมั้งท่านชูพงษ์เนาะ ใช่ปะน่าจะชูพงษ์เนาะ ที่อยู่สกลนครเนี่ยท่านก็เห็นด้วยกับการที่เราจะขับเคลื่อนงานแบบนี้ในการสร้างองค์ความรู้ให้กับทางอปท นะโดยที่มีหมวดวิชาอย่างเนี้ยถือเป็นหนึ่ง หนึ่งหมวดวิชาเลยนะครับที่ทุกอปทควรจะต้องเรียนรู้ นะฮะเพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของการ ภาษาของมหาดไทยเราชอบใช้คำว่ามันเป็นเรื่องของการเอาดราม่าดราม่าคือเรื่องที่มันเป็นเหมือนละครอะเรื่องปัญหาต่างๆในพื้นที่เวลาดูละครมันดราม่าเยอะเนาะ เอาดราม่าในพื้นที่เนี่ยทำยังไงให้มันเป็น Data หรือเป็นข้อมูล เพื่อจะเอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์แล้วกลับไปแก้ดราม่าในพื้นที่เราเลยใช้คำว่าเปลี่ยนดราม่าให้เป็น Data และเปลี่ยน Data ให้กลายเป็นดราม่า แก้เอาเพื่อเอา Data นั้นกลับไปแก้ดราม่าอันนี้คือสิ่งที่ท่านให้ความสำคัญตั้งแต่วันที่ขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงเลย นะฮะ ก็เลยมีระบบอะไรที่กระทรวงกำลังพยายามสร้างไงแต่ว่าโอ้โหมันพอแบบสร้างจริงปุ๊บ งานมันเยอะเนาะงานมันใหญ่ ใครที่อยู่กรมการปกครองเนี่ยจะรู้ว่า ไอ้แต่ละวันที่นั่งคีย์ข้อมูลเข้าระบบวอลลุ่มบางทีมันนั่งรอหมุนอยู่นั่นแหละเพราะวันหนึ่งคนใช้งานแบบ เก้าพัน กว่าคนอย่างเงี้ยระบบมันรับไม่ได้เมื่อกี้ก็เลยโชคดีฮะท่านอาจารย์สุจริตท่านพาท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งผมขออภัยจำชื่อไม่ได้ <laughs> มาให้คำปรึกษาว่าจะต้องทำยังไงก็เลยแลกไลน์กันไว้เดี๋ยวต้องกลับไปคุยกันต่อเพราะระบบมันใหญ่จริงๆครับ เดือนเดือนหนึ่งนี่มีการทำงานรวมทั้งทั้งประเทศเนี่ยเกือบห้าแสนกิจกรรมอย่างเงี้ยซึ่งเข้ามาในระบบเข้ามาทุกวัน ใช่ไหมฮะ อันนี้เฉพาะแค่งานของกระทรวงเนี่ยซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายละเอียดที่จะต้องกรอกเข้ามาอย่างเงี้ย รายละเอียดไปถึงโครงการนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดโครงการตาม flagship ของท่านปลัด ผมก็ยังงงเลยว่าโครงการ flagship หรือโครงการเรือธงเนี่ย มันต้องมีน้อยๆใช่ไหม ทำไมปลัดกระทรวงคนนี้โครงการ flagship มันเยอะจังเลย ทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาเถระสาม สาม เอ็ม โอ ยู เริ่มจาก เอ็ม โอ ยู วัดประชารัฐสร้างสุขคืองานสาธารณูปการ ที่ให้ญาติโยมต้องเข้าไปช่วยพัฒนาวัดเพื่อใช้วัดเป็นฐาน เอ็ม โอ ยู ที่สองคืองานสาธารณสงเคราะห์คือวัดต้องไม่ทิ้งโยมวัดก็ได้กลับไปช่วยโยม เอ็ม โอ ยู ที่สามเพิ่งลงนามกันไปเมื่อตอนปลายปีที่แล้วกับท่าน สมเด็จธงชัยเป็นเรื่องของหมู่บ้านศีลธรรม ขับเคลื่อนหมู่บ้านศีลห้ารักษาศีลห้ายกระดับสู่หมู่บ้านศีลธรรม ก็จะเป็นการสร้างในตอนนี้เรากำลังสร้างนักครูประวัติศาสตร์ของจังหวัด ผมก็ไม่รู้ในห้องนี้มีใครไปอบรมครูประวัติศาสตร์จังหวัดหรือยัง ที่ลำปาง นะเขาก็จะอบรมอยู่เจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดสร้างอยู่ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าพัน คนนะเฉพาะครูจังหวัด แล้วโครงการออปตเนี่ยที่ทางทางที่ประดิษฐ์เสนอต่อมาเนี่ยมันจะไปต่อเรื่องครูขอประดิษฐ์ของตำบลพอดี เป็นครูที่แบบว่าจะไปช่วยในการพัฒนาคนซึ่งเป็นตามวัตถุประสงค์ของกระทรวงนะครับผมยืนยันเพราะว่านั่นคือคนที่อยู่ในตำบลนั้นนั่นแหละจะต้องเป็นคนดูแลตำบลนั่นเองเป็นครูเป็นคนให้ความรู้จะฟื้นงานครูคลังช่างหมอยังไงในพื้นที่กลับมาให้ได้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ นะฮะเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องคนใช่ไหมครับ เรื่องที่สองชุดความรู้อันนี้ก็สำคัญมากวันนี้ที่เรายังพูดถึงกันน้อยไปนิดนึงคือเรื่องชุดความรู้ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและในหลวงรัชกาลที่สิบท่านกำลังเพียรเพียรสืบสานรักษาต่อยอดอยู่เนี่ยชุดความรู้ที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์พระราชาในการใช้ในการแก้ปัญหาเนี่ยแล้วมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์เนี่ยผมว่ามีเยอะมากนะฮะ มีเยอะมากนะฮะซึ่งเราอาจจะต้องเอาชุดความรู้นี่แหละเข้ามาช่วยนอกเหนือจากในเรื่องของที่เรากำลังทำกันอยู่ เติมให้ครบทั้งระบบ ใช่ไหมครับเรากำลังจะพยายามเก็บน้ำฝนให้อยู่กับที่ แล้วเก็บน้ำฝนในที่ดอนไม่ให้ลงไปท่วมในที่ลุ่ม และช่วงหน้าแล้งน้ำที่เก็บในที่ดอนจะได้ช่วยสร้างมูลค่าสร้างอาชีพ นั่นคืองานของเราที่เรากำลังทำอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นรูปแบบการเก็บน้ำฝน มีเยอะมากเลยในโครงการพระราชดำริมากกว่าสามสิบแปดทฤษฎีที่พระราชทานไว้ให้ นะซึ่งเราจะต้องเอามาดูว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เหมาะขนาดไหนศักยภาพคนเป็นอย่างไร นะชุดความรู้ด้านศาสตร์พระราชาชุดความรู้ที่สองชุดความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นี่เห็นชัดเจนเลยครับพระอาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ครับทั้งแก่เหมืองแก่ฝายแก่พนังใช่ไหมพระอาจารย์พูดมีทั้งแก่เหมืองแก่ฝายแก่พนังเลย คนกะเหรี่ยงก็ทีบอกโคเนาะไม่รู้ในนี้มีพี่น้องปากกยอแบบเนี่ยถ้าเป็นพี่น้องปากกยอก็จะทีบอกโคเขาจะมีทีบอกโคของเขาอะไรแบบเนี้ย นะเพื่อจะได้ให้รู้ว่าวิถีดั้งเดิมเนี่ยมันมีคนคนน่านนี่อยู่มานานนะครับ คนน่านเมื่อก่อนเนี่ยมีความพอในทุกมิติแต่ปีเดียวนี้คนน่านไม่พอใช่ไหมหมูก็ต้องมาจากนครปฐมที่มีคนพูดเมื่อกี้นี้ผักก็ต้องไปเอามาจากสี่มุมเมืองเนี้ยแต่เมื่อก่อนน่านนี่มีพอนะน่านส่งออกอาหารนะแต่ปัจจุบันน่านต้องเอาอาหารส่งเข้ามานะ เนี่ยมันคือความไม่พอเลยทำไงให้มันพอนั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วชุดความรู้สุดท้ายคือชุดความรู้ที่ทางทีมวิจัยทำอันนี้สำคัญมากคือเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นฝายแกนดินซีเมนต์หรือจะเป็นเรื่องของระบบ สารสนเทศที่ชุมชนเป็นฐาน อันนี้สำคัญมากเลยนะความรู้ตรงนี้นะที่จะสู่ต่อสู่ อบต.อย่างไรนะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ขับเคลื่อนในนามเครือข่ายที่เรานั่งคุยกันอยู่วันนี้ สมบัติไทยเนี่ยมีให้ความสำคัญกับเรื่องการเคลื่อนเครือข่ายโดยใช้กลไกอยู่ห้าด้าน ด้านที่หนึ่งคือการประสานงานอันนี้สำคัญมากวันนี้คือการประสานงานอย่างชัดเจนครับ และด้านที่สองคือการบูรณาการแผนงานและยุทธศาสตร์พอประสานงานเรารู้จักกันเสร็จแล้วเอางานทุกงานมากองรวมกัน ทำงานฉันงานคุณงานเขางานเธอให้กลายเป็นงานเราให้ได้ นี่คือสิ่งที่เป็นนโยบายท่านปลัด เราจึงมีระบบ One Plan นะตอนนี้ One Plan นี่มันลงไปได้ถึงพื้นที่นะ พื้นที่ท่าน ท่านโยธาตอนอบรมน่าจะเห็นเนาะ One Plan ที่มันเชื่อมโยงจากตำบลขึ้นมา เป็น เอ็ม โอ ไอ วัน เราใช้คำว่า เอ็ม โอ ไอ วัน แต่แต่ว่ามันยังเป็นของกระทรวงอยู่ไงมันจะไม่ได้ลงไปถึงหน่วยงานอื่นเรากำลังพยายามทำให้ไปถึงหน่วยงานอื่นอยู่นะฮะตอนนี้ก็คือหมายความว่า ถ้าเราสังเกตดีๆโครงการของกรม ของรัฐวิสาหกิจ หลายโครงการในปีหกเจ็ดจะขึ้นมาจากระดับหมู่บ้าน ขึ้นมาจากหมู่บ้านนะครับโยงมาจากหมู่บ้านเพราะมันโยงขึ้นมาถึง นะฮะเป็น เอ็ม โอ ไอ วัน นะฮะอันนี้คือตัวระบบกลไกแผนบูรณาการแผนงานยุทธศาสตร์ในขณะอันที่สามคือสิ่งที่เรายังอ่อนและขาดคือเรื่องของการติดตามหนุนเสริมประเมินผลเนี่ยอันนี้ ยากมากเลยเพราะพอพื้นที่ทำงานมันเยอะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรบกวนทางทีมวิจัยนี่แหละกับทีมทางอาจารย์เนี่ยเข้าไปช่วยกันนิดหนึ่งว่าจะทำยังไงในกลไกติดตามทั้งจะเป็นเอ่อเอ่อเอ่อ moral support เนาะติดตามเชิงให้กำลังใจโดยของผู้บริหารอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ พระอย่างเงี้ยติดตาม moral support ดีมาก financial support technical support อะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยที่มันจะเข้าไปช่วยในพื้นที่เพราะพื้นที่ไปเองไม่ไหวแน่ถ้างานมันใหญ่ขึ้น แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ทางท่านปลัดกระทรวงให้สำคัญก็คือเรื่องของการแล้วพอเราทำกันแล้วเนี่ยเราจะจัดการความรู้ยังไงล่ะ กลไกที่สี่นี่กลไกที่ผมเพิ่งกลับมาจากจันทบุรีเพิ่งกลับมาจากอยุธยา เพราะ พอไปขับเคลื่อนงานปุ๊บเราไปจัดการความรู้เนี่ยมันเห็นว่าชาวบ้านเขาเริ่มเขารู้แล้วล่ะไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเออพอเขาเขาทำมาอยู่สิบขั้นตอนกว่างานจะเสร็จอย่างเงี้ยพอมีกลไกการจัดการความรู้แล้วเอาผู้เชี่ยวชาญเข้าไปเติมเต็มเขารู้เลยว่าไอ้ขั้นตอนทั้งสิบขั้นตอนนั้นมันลดเหลือแค่หกก็พอละ อีกสี่เนี่ยไม่จำเป็นละอะไรแบบเนี้ยมันจะช่วยทำให้เขาการทำงานของเราเนี่ยกระชับและไวขึ้น ผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดที่ บ่อสวกเนาะที่บ่อสวกเนี่ยขั้นตอนเนี่ยถ้าเรามีการจัดการความรู้ที่ดีและพร้อมจะถ่ายทอดเนี่ยมันจะช่วยทำให้การสืบต่อหรือขยายผลของเราเนี่ยมันลดขั้นตอนลง ทำงานได้ง่ายขึ้นอันนี้คือหัวใจสำคัญที่อาจจะต้องฝากทางอบตนะหรือทางจังหวัดนี่แหละที่ต้องให้ความสำคัญตรงเนี้ยโดยเฉพาะอย่างโยธาเนี่ยที่กำลังจะเลือกพื้นที่นี้ทำอารยเกษตรเนี่ยในโครงการที่ต้องเสนอแล้วทางทีมโยธาก็ต้องส่งคนไปอบรมใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเขาให้บันไม่อย่างน่านไปเมื่อไหร่ ยังไม่ให้ใช่ไหมเพราะว่าเขาเพิ่งส่งทั้งหกรุ่นให้ผมเมื่อกี้นี่เอง นะอีกห้ารุ่นเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะต้องอบรมออกแบบ พื้นที่ ตามหลักอารยเกษตรโดยมีท่านอาจารย์คณิตธนูธรรมเจริญมีผมมีท่านอาจารย์วรวรรณแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ เอาทีมจังหวัดจังหวัดละสามคนเนี่ยไปนั่งเรียน ออกแบบในเชิงสถาปัตย์และภูมิสถาปัตย์ นะฮะเพื่อจะได้เอาผังตัวนั้นนะกลับมาใช้ทีนี้ข้อมูลของบ่อสวกถ้าเกิดเรื่องที่บ่อสวกข้อมูลจะดีมากเลยเพราะว่าเราจะรู้ข้อมูลพื้นฐานเกือบหมดเลย นะข้อมูลในเชิงน้ำข้อมูลจากภาพน้ำข้อมูลความต้องการชาวบ้านอย่างเงี้ยเนี่ยทางน่านก็เตรียมข้อมูลไปพร้อมแล้วกันแต่ทีนี้ถ้าผมคิดนะสามคนที่เขาขอมาโยธาสองคนแล้วก็พชหนึ่งคนใช่ไหม เออดีไม่ดีส่งท่านรองไปก็ได้นะ <laughs> เพราะถ้าจะรู้ข้อมูลดีที่สุดเอออะไรอย่างเงี้ยส่งท่านรองไปก็ได้เนาะ อย่างเงี้ยฮะก็คือเรื่องของการจัดการความรู้ครับเนี่ยสำคัญมากด้านสุดท้ายฮะที่กระทรวงมหาดไทยก็เห็นว่าเรื่องดีๆที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ถ้ามันไม่สื่อสารอย่างมีพลังในเชิงรุกนะมันจะหายไป การสื่อสารให้เห็นถึงผลการสำเร็จของการดำเนินงาน อันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากและเป็นจุดอ่อนของราชการถ้าเป็นส่วนใหญ่ ราชการทำดีเยอะแยะเลยแต่สื่อสารไม่เป็น เพราะว่ากลัวว่าเขาจะหาว่าโอ้อวดอะไรแบบเนี้ยนะแต่นักการเมืองบางทีเขาไม่ได้ทำเลยนะเขาสื่อสารดีๆ ก็เข้าใจยากเหมือนกันนะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยครับที่พื้นที่เป็นคนทำงานอย่างเงี้ยสื่อสารให้มีพลังเนาะลองสรุปมานิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยสื่อสารในนามของกระทรวงให้นะให้เห็นมีพลังนะมันจะได้แบบสื่อสารได้นะเพราะถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมมองว่า ผมมั่นใจว่าที่งานวิจัยเนี่ยมันสำเร็จได้ถ้าข้อคิดเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าทีมวิจัยอ่ะ เขาทำตัวเป็นญาติพี่น้องกับ พี่น้องชาวบ่อสวกไปแล้วไง อ่าคือทำตัวเป็นคนในไปแล้วอ่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญที่ท่านปลัดอยากจะให้ท่านรองผู้ว่าท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านผู้บริหารระดับจังหวัดทั้งหลายเนี่ยเป็นคนในของชาวบ้านให้ได้ นะเพราะนั้นคือกลไกที่เรากำลังพยายามสร้างอยู่เพราะถ้าเราเป็นคนในให้กับชาวบ้านเมื่อไหร่ เราก็จะเป็นพี่เป็นน้องเขาก็จะไว้ใจเนาะเราก็จะทำงานกับเพื่อนได้ง่ายขึ้นแต่เหมือนอย่างที่ทีมวิจัยทำแล้วสำเร็จนี่แหละ นะเพราะท่านเป็นคนในไปแล้วล่ะท่านได้ใจไปแล้วล่ะ นะผมเข้ามาผมก็สังเกตแล้วล่ะโอ้โหเวลาทักทายกันเนี่ยเออมันเหมือนมันถ้าเป็นหลักหลักพุทธก็ วิสาสาปรมยติเนาะพระอาจารย์เนาะ การพบกันบ่อยๆเหมือนเสมือนญาติ แล้วมันก็ทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับก็ถ้าจะให้เข้าแนะนำตอนนี้ก็คือ เราจะ next step ของเราเนี่ยขยายผลอย่างไรแล้วก็ถอดบทเรียนในพื้นที่ ให้เกิดผลสำลิดโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยสำคัญมากเลยเพราะเขาจะใช้ระบบพวกนี้เก่งกว่าเราจริงไหมเด็กรุ่นใหม่แล้วเขาจะสนุกทำยังไงให้เรื่องที่เรากำลังทำเป็นเรื่องสนุกสนุกของเด็กเนี่ยผมว่าเราจะเก็บข้อมูลแล้วเราจะช่วยกันทำงานตรงนี้ได้ดีขึ้นเลยครับผมมีแค่นี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ ท่านให้ข้อคิดและมุมมองที่ดีในการต่อยอดมากๆเลยนะคะ